โลกปัจจุบันหมุนเร็วมาก ดังนั้นทุกคนจึงต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การศึกษาก็เหมือนกันครับ เราจะใช้วิธีการจัดการศึกษาแบบเดิมๆ ที่เน้นการให้ความรู้มากๆ อาจจะไม่เพียงพออีกแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่การจัดการอาชีวศึกษา เป็นการจัดการศึกษาที่เน้นการนำเอาความรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน หรือการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ เอามาพัฒนาให้เกิดทักษะ และสมรรถนะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ตรงนี้แหละครับที่สำคัญที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นสถานศึกษาชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆที่ทันสมัย และมีรูปแบบการจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างมากมาย เช่น บริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ป บริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลมหาชนจำกัด บริษัทโฮมโปร บริษัท SCG CP และอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนั้นเรายังร่วมมือกับต่างประเทศ ในการพัฒนาหลักสูตรทวีวุฒิร่วมกับประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเมื่อจบแล้วจะได้วุฒิทั้งสองประเทศทั้งจากจีนและก็จากไทย นอกจากนั้นยังมีประเทศอื่น ๆ ที่มาความร่วมมือกับเรา ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เกาหลี และก็สิงคโปร์ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาทักษะให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ครบครันทุกแผนกวิชา และมีห้องเรียนปฏิบัติการทางภาษา ทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษ และภาษาอื่น ๆ อีกมากมาย นอกจากนั้นวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ยังได้เข้าร่วมโครงการที่สำคัญของประเทศอย่างมากมาย เช่น โครงการโลจิสติกพรีเมียมซึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นสถานศึกษาเพียงแห่งเดียวของสอศ.ที่ได้รับการอนุมัติหลักสูตรนี้ และเรายังได้พัฒนาหลักสูตรสู่มาตรฐานนานาชาติ ที่เรียกว่า BTEC วิทยาลัยได้ผ่านการแอปพูดจำนวน 2 สาขา ก็คือสาขาวิชาการบัญชี และก็สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ และเราได้พัฒนาหลักสูตร จนได้เป็นที่ยอมรับใน Excellence Center โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ได้เป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการในการนำเสนอความก้าวหน้า และก็การยกระดับการจัดการเรียนการสอนทางด้านดิจิทัล ต่อพระท่านนายกรัฐมนตรี ล่าสุดเราได้ออกแบบและตัดเย็บชุดผ้าไหมในงานมหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกให้กับผู้นำประเทศ โดยพระท่านนายกรัฐมนตรี และกงสุลกิตติมศักดิ์พร้อมกับผู้บริหารระดับสูงจำนวน 14 ชุด และเร็วๆนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีกำลังเตรียมความพร้อมในการจะประเมินมาตรฐานนานาชาติ เพื่อที่จะยกระดับให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เป็นสถานศึกษาชั้นนำในระดับนานาชาติ วิทยาลัยยังเป็น best practice ให้กับผู้บริหารระดับสูง ได้มาเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีช่วยว่าการ ผู้บริหารระดับสูง กระทรวงทบวงกรมก็มาศึกษาดูงานที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ดังนั้น จึงขอเชิญชวนท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษา มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี สถานศึกษาสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่เข้าใจใส่ใจและมุ่งพัฒนาสมรรถนะสู่โลกอาชีพแห่งอนาคตอย่างแท้จริง